สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กโรลวานิลาค่ะ หรือว่าสวิสโรลนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ สูตรนี้ม้วนง่ายนะคะ ตัวเนื้อเค้กไม่แตกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำไข่แดงเบอร์2 3 ฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 30 กรัม ใส่ลงในชามผสมค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนน้ำตาลทรายเขาละลายค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าไข่เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีนวลแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราเติมนมสดลงไป 50 กรัมค่ะ จะเป็นนมโรงเรียนก็ได้ เป็นนม UHT ก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันพืช 20 กรัม จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันคาโนล่าก็ได้ เติมกลิ่นวานิลาอีก 1 ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนแป้งเค้กนะคะ 50 กรัมใส่ลงไปค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่สารเสริมนะคะ ไม่ต้องใส่ผงฟูค่ะ ค่ะ เราก็ร่อนให้เศษฝุ่นเศษผงเขาออกไปนะคะ เราก็ร่อนให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เราคนจนไม่ให้เห็นเม็ดแป้งเป็นเม็ดขาวๆเลยนะคะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้แบตเตอร์เขาเนียนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นพักเขาไว้สักครู่มาดูในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราใช้ไข่ขาวเบอร์2เช่นเดียวกันค่ะ 3 ฟองใส่ลงในโถตีค่ะ เราตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ หลังจากขึ้นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ เราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป 60 กรัมค่ะ ทยอยใส่สลับกับการตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายจะหมดค่ะ ค่ะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เมื่อน้ำตาลทรายหมดแล้วนะคะ เราตีต่อจนเขาตั้งยอดอ่อนค่ะ ใช้เวลาในการตีไม่นานนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เราใช้ความเร็วปานกลางค่ะ ตีไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ตีเนี่ย เราสามารถ ปิดเครื่องนะคะ แล้วยกตะกร้อขึ้นดูลักษณะการตั้งยอดของไข่ขาวได้ค่ะ ค่ะ เราก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ให้ตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตักไข่ขาวนะคะ 1 ส่วนค่ะ ใส่ลงในส่วนของไข่แดงค่ะ แล้วเราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ อันนี้ตะล่อมเบามือนะคะ อย่าตะล่อมแรงเกินไป เดี๋ยวฟองอากาศเขาจะหายหมดค่ะ ค่อยๆตะล่อมแล้วก็ควักเอาด้านก้นชามขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เทส่วนนี้กลับลงไปในส่วนของไข่ขาวที่เหลือค่ะ อันนี้ตามความถนัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆถนัดที่จะตักไข่ขาวมาใส่ในชามของไข่แดงก็ได้ เราก็แบ่งไข่ขาวเป็น3ส่วนค่ะ ค่อยๆตักใส่ในชามของไข่แดงแล้วก็ตะล่อมให้เข้ากัน ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ตะล่อมเบามือนะคะ ค่ะ พยายามควักเอาด้านก้นโถขึ้นมาด้วยนะคะ บางทีไข่ขาวที่ด้านก้นโถเนี่ย เราไม่ได้ควักขึ้นมาแล้วเขาก็จะไม่เข้ากับส่วนผสมอื่นๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำกระดาษไขนะคะ มากรุถาดค่ะ ถาดที่ใช้จะเป็นถาดอบเค้กโรลโดยตรงนะคะ ขนาด 7x10 นิ้วค่ะ ค่ะ เราก็ตัดกระดาษไขนะคะ ตามมุมทั้ง 4 มุมค่ะ แล้วก็กุลงบนถาดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เท batter ลงไปนะคะ แล้วเราก็เกลี่ย batter ให้ทั่วถาดค่ะ พยายามเกลี่ยให้เข้าตามมุมด้วยนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เกลี่ยเนี่ยเราเบาๆมือนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเค้กของเราจะไม่เนียนเนาะ เขาจะเกิดฟองอากาศด้านล่างนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็เพื่อความเรียบนะคะ เพื่อนๆใช้การ์ดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยตัว batter นะคะ ให้ด้านบนเขาเรียบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดาเลยค่ะ การ์ดที่แถมมากับกระเป๋านะคะ หรือว่าเป็นการ์ดส่วนลดต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นะคะ นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้ค่ะ นอกจากประโยชน์ในการปาดตัว batter แบบนี้แล้วเนี่ย สามารถนำไปปาดเวลาที่เราแต่งหน้าเค้กก็ได้นะคะ ปาดวิปครีมเนี่ยจะเนียนดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็ปาด batter ให้เรียบค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เรียบดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบก่อนอบ เคาะสัก 1-2 ครั้งนะคะ ไล่ฟองอากาศ นำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาทีค่ะ อันนี้อุณหภูมิขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะ อบเสร็จออกมาก็จะได้หน้าตาเนื้อเค้กประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำออกจากถาดได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อนำออกจากถาดนะคะ เราก็แกะกระดาษไขด้านข้างนิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้เขาระบายอากาศนะคะ ค่ะ แล้วเราก็พักตัวเค้กให้อุ่นค่ะ ค่ะ เมื่อเค้กอุ่นดีแล้วนะคะ เราก็นำเขามาพลิกด้านค่ะ อันนี้เราจะไม่ได้พักจนเค้กเขาเย็นตัวนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราม้วนเนี่ยจะม้วนยากนะคะ เอาแค่อุ่นๆเนาะ ค่ะ เนื้อเค้กเขาก็จะเด้งๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำเค้กได้เนื้อลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้เราม้วนง่ายค่ะ เค้กเขาจะไม่แตกนะ ค่ะ วันนี้เราจะทาด้วยแยมสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแยมรสอื่นก็ได้ หรือว่าเป็นวิปครีมก็ได้ค่ะ อันนี้สำหรับไส้นี่คือใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เราก็ทาแยมให้ทั่วตัวโรลของเราเลยค่ะ หลังจากที่เราทาแยมเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาม้วนค่ะ วิธีการม้วนก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จับเขายกขึ้นนะคะ แล้วก็กดลงค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีไม้สำหรับม้วนโลนะคะ วิธีการนี้ก็ม้วนได้ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ ทำตามภาพเลยค่ะ ถ้าเกิดมีไม้ที่ใช้สำหรับม้วนโลก็จะสามารถใช้ได้นะคะ เพื่อนๆก็นำกระดาษไขม้วนที่ไม้ก่อน แล้วก็ค่อยๆจับม้วนตามภาพเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆดันเขาเข้ามานะคะ ทำตามภาพเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าทำใหม่ๆอาจจะเกร็งแล้วก็ม้วนยากนิดนึงนะคะ ทำหลายๆครั้งนี่ก็จะชำนาญขึ้นค่ะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ หยิบเค้กของเรานะคะ ขยับเข้าไปนิดนึงค่ะ แล้วก็พับกระดาษไขขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็นำการ์ดมากดค่ะ มือนึงนะคะ ดึงกระดาษไขแผ่นล่างค่ะ ส่วนมือด้านบนที่จับการ์ดนะคะ เราก็ดันตัวโลค่ะ ดันเข้าหาตัวตามภาพเลยค่ะ มือด้านล่างก็จะดึงกระดาษไขออกนะคะ ค่ะ อันนี้จะทำให้โลเขาแน่นขึ้นค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ห่อกระดาษไขกลับเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ ค่ะ เราก็ห่อเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นกันค่ะ เราจะนำไปแช่เย็นนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ให้เค้กเขาเซ็ตตัวนะคะ ถามว่าไม่แช่ได้ไหม ไม่แช่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแช่เย็นเนี่ย เราจะตัดเขาง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ใช้มีดคมๆนะคะ ตัดเขาค่ะ ค่ะ เราก็ตัดชิ้นได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เพื่อความสวยงามของเค้กเรานะคะ เราก็จะตัดหัวตัดท้ายออกค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นเป็นเนื้อเค้กแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ สำหรับเมนูเค้กสวิตโรลวานิลานะคะ หรือเค้กโรลวานิลา หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ เห็นวิธีการทำกันแล้วไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ สูตรนี้ไม่ต้องใส่สารเสริม ไม่ต้องใส่ผงฟูด้วยค่ะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยลองทำทานกันดูค่ะ หรือจะทำสร้างอาชีพทำกินทำขายได้เลยนะคะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ